โรงเรียนชุมชนวัดกำแพงใต้ กำแพงสังฆรักษ์วิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก บุคลากรครู จำนวน เก้า คน บริหารงานโดย นางสาวเพ็ญพรดวงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดกำแพงใต้ บริหารงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นการต่อยอดพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นวิถีอนาคต วิถีคุณภาพ โดยกำหนดนโยบาย สี่ ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย สอง ด้านโอกาส สาม ด้านคุณภาพ และ สี่ ด้านประสิทธิภาพ และมีการขับเคลื่อนตามจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน เก้า ข้อดังนี้ หนึ่ง เร่งแก้ปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนทุกระดับชั้น รวมทั้งลดความเครียดและสุขภาพจิตของผู้เรียน สอง เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐาน ความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ อี Safety Platform สาม ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ สามถึงห้า ปี และผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ รวมทั้งช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา สี่ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะ และการจัดทำกรอบหลักสูตร รวมทั้งจัดกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรม ให้เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน ห้า จัดการอบรมครู โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน พร้อมกับการเสริมทักษะการสอนแบบออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ หก ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนการสอน ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย ในรูปแบบ Active Learning มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียนทุกระดับ เจ็ด ยกระดับคุณภาพของผู้เรียน แปด มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ เก้า เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยการกระจายอำนาจ และใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อสร้างความเข้มแข็ง โดยการจัดสรรกรอบวงเงินงบประมาณ ตามหลักธรรมาภิบาล โดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนชุมชนวัดกำแพงใต้ กำแพงสังฆรักษ์วิทยา เป็นสถานศึกษามุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นเลิศทางวิชาการ ตามแนวปฏิรูปการศึกษา พัฒนาส่งเสริมคุณธรรม เป็นผู้นำเทคโนโลยี มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โรงเรียนแห่งนี้จะยังคงเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดี เป็นสถานที่ที่น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนให้มีความพร้อมในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง ให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง
ชาติไทยของเราให้วัฒนา โรงเรียนชุมชน วัดกำแพงใต้ มีพระยอท้อในเรื่องการศึกษา วิชาเราสนใจอบรมจิตใจซึ่งในพระธรรมไม่คลาย ครูสอนพวกเราเชื่อฟัง มันฝึกพลังทั้งใจและกาย นักเรียนหญิงและชายไม่ทำวุ่นวายละอายเรื่องการเบียดเบียน โรงเรียนชุมชน วัดกำแพงใต้ สู้รวมแรงน้ำใจเรื่องการเล่าเรียน แสงเทียนของท้องถิ่น ผู้แดนดิโซพินชาสีชม